มากันที่แจ็คสันแห่ง ก็อตเซเว่น นะครับนี่ก็เป็นข่าวดีเหมือนกันนะครับ ล่าสุดนี่ก็เพิ่งจะปล่อยผลงานเพลงที่ชื่อว่า Magnetic นะครับ ซึ่งได้ collaborate ร่วมงานกับ RAIN ศิลปินรุ่นพี่ที่เคยอยู่ต้นสังกัดเดียวกันก็คือ JYP เนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ Sublime Artist Agency เหมือนกันนะครับ งานนี้แน่นอนแฟนๆ ได้ฟินกันแน่นอนกับเพลง Magnetic นะฮะ จะบรรจุอยู่ในผลงานชุดใหม่ Pieces ของ RAIN นะครับ ที่ถือว่าเป็นผลงานเพลงชุดแรกในรอบ สาม ปีของเขาครับผมว่าได้เลยอ่ะ โอ้โห แจ็คสันกับ RAIN อย่างเงี้ย ผมว่า featuring กันเนี่ยเพลงนี้ต้องเต้นกันยับนะฮะ เท่มาก